สวัสดีครับ วันนี้เรามีเรื่องหนึ่งจากพุทธกาลที่ ชวนให้คิดตามมากๆเลยนะครับ เป็นเรื่องความขัดแย้งในหมู่สงฆ์ที่เมืองโกสัมพี ที่น่าสนใจคือมันเริ่มจากจุดเล็กนิดเดียวจริงๆนะครับ แต่กลายเป็นเรื่องใหญ่โตมาก เราจะมาเจาะลึกกันถึงเบื้องหลัง แล้วก็วิธีที่พระพุทธเจ้าท่านทรงรับมือ เนื้อหาเราหยิบมาจากเอกสารเรื่องภิกษุชาวเมืองโกสัมพีนะครับ เป้าหมายวันนี้คืออยากจะมาคุยกันให้เข้าใจง่าย ๆ ว่า เอ๊ะทำไมเรื่องเล็กๆ มันลามไปขนาดนั้นได้ ผลกระทบมันเป็นยังไง และสุดท้ายเนี่ย การกลับมาคืนดีกันมันสำคัญยังไง จะพยายามใช้ภาษาปัจจุบันให้ฟังง่าย ๆ กันครับ คือต้นเรื่องนี่แทบไม่น่าเชื่อเลยนะครับ เกิดในห้องน้ำพระ มีพระรูปหนึ่งเชี่ยวชาญพระวินัย อีกรูปเก่งเทศธรรมะ สองรูปนี้ลูกศิษย์เยอะมาก รูปละ500เลย ฝ่ายหนึ่งเข้าห้องน้ำไป แล้วเหมือนกับว่าเหลือน้ำชำระไว้หน่อยหนึ่ง อีกฝ่ายมาเจอทีหลัง เขาก็เลยทักท้วงกัน กลายเป็นว่าต่างคนต่างมองว่า อ้าว อีกฝ่ายทำผิดวินัยหรือเปล่า ไม่ยอมรับผิดอะไรแบบนี้ครับ
ค่ะ คือจุดเนี้ยมันสะท้อนอะไรบางอย่างนะคะ ไอ้ความเข้าใจผิดเล็กๆ น้อยๆ เนี่ย พอไปบวกกับทิฏฐิ คือการยึดความคิดตัวเองเป็นใหญ่ แล้วก็การสื่อสารกันที่ไม่ค่อยเคลียร์ มันขยายวงไปได้ง่ายมากเลยค่ะ ยิ่งพอมีลูกศิษย์เข้ามาผสมโรง แบบว่าหนุนฝั่งตัวเองก็กลายเป็นการปะทะคารมกัน กล่าวหากันไปมา หนักถึงขั้นกล่าวหาว่าพูดโกหก พูดมุสานะคะ จนฝ่ายพระวินัยธรท่านก็ลงโทษพระธรรมกถึกด้วย เรียกว่าอุกเขปนียกรรม ก็คือประกาศเลยว่าไม่ให้ร่วมทำกิจกรรมสงฆ์ด้วยแล้ว ว่ากันว่าความขัดแย้งนี้รุนแรงมากนะคะ ขนาดที่ว่าความวุ่นวายเนี่ยสะเทือนไปถึงพวกเทวดาพรหมโลกเลยทีเดียว
โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะครับว่าในหมู่ผู้ปฏิบัติธรรมเรื่องแบบนี้ก็เกิดได้แล้ว แล้วพระพุทธเจ้าท่านทรงเข้ามาจัดการยังไงครับ
พระองค์ทรงพยายามไกล่เกลี่ยนะคะ ทรงพยายามถึง3ครั้งเลย ทั้งส่งโอวาทไปเตือนสติก่อน แล้วก็เสด็จไปพบด้วยพระองค์เอง แล้วก็ตรัสสอนโดยใช้นิทานชาดก เปรียบเทียบอย่างเรื่องนกกระจาบที่สามัคคีกัน หรือเรื่องนกไส้กับช้าง แต่ที่น่าตกใจคือภิกษุทั้งสองฝ่ายเนี่ยไม่ยอมฟังเลยค่ะ ถึงขั้นแบบทูลขอให้พระองค์ทรงอยู่เฉยๆไปเลยไม่ต้องเข้ามายุ่งเกี่ยว
โอ้โห กล้าขนาดนั้นเลยเหรอครับ ปฏิเสธคำสอนตรงๆจากพระพุทธเจ้าเลยเนี่ยนะ มันสะท้อนอะไรครับเนี่ย เรื่องความยึดมั่นถือมั่น
ค่ะ มันแสดงถึงพลังของทิฏฐิมานะที่รุนแรงมากๆเลยนะคะ มันบดบังปัญญาไปหมด จนกระทั่งแม้แต่พระพุทธเจ้าตรัสสอนก็ยังไม่ฟัง ทำให้พระองค์ทรง เรียกว่าทรงระอาพระทัยอย่างยิ่ง แล้วก็ตัดสินพระทัยปลีกวิเวกไปเลยค่ะ เสด็จไปประทับจำพรรษาลำพังที่ป่ารักขิตวัน ที่เรียกว่าเอกจาริกวัตรนะคะ การกระทำนี้เหมือนเป็นสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดเลยว่า ความแตกแยกในหมู่คณะเนี่ยเป็นสิ่งที่พระองค์ยอมรับไม่ได้จริงๆ แล้วก็เหมือนกับทรงปล่อยให้พวกเขาเผชิญผลของการกระทำกันเองก่อน
แต่ช่วงที่พระองค์ปลีกวิเวกก็มีเรื่องอุ่นใจเหมือนกันนะครับ มีพญาช้าง ชื่อปาลีลยกะ ที่แบบหนีความวุ่นวายจากโขลงมาเหมือนกัน พอเจอพระพุทธเจ้าก็เข้ามาดูแลอุปถากอย่างดีเลย ทั้งตักน้ำใช้ น้ำฉัน หาผลไม้มาถวาย คอยเดินตามระวังภัยให้ด้วย แล้วก็มีลิงอีกตัวหนึ่ง เห็นช้างทำดีก็อยากทำบ้าง เอารวงผึ้งมาถวาย ตอนแรกพระองค์ไม่รับ เพราะมีตัวอ่อนอยู่ข้างใน ลิงก็รีบเอากลับไปเขี่ยตัวอ่อนออก แล้วเอามาถวายใหม่ คราวนี้พระองค์ทรงรับ ลิงนี่ดีใจมากกระโดดโลดเต้นบนกิ่งไม้ จนพลาดตกลงมาตาย แต่ด้วยจิตศรัทธานั้นก็ได้ไปเกิดเป็นเทพบุตรเลยนะครับ
ลิเลยกเองพอสิ้นอายุไข ก็ไปเกิดเป็นเทพบุตรเหมือนกัน เรื่องนี้เปรียบเทียบได้เห็นภาพชัดมากเลยนะคะ กับคำสอนของพระองค์ที่ว่า ถ้าหาเพื่อนร่วมทางที่ดีไม่ได้ ก็ควรเที่ยวไปคนเดียวประเสริฐกว่าคบคนพาลการอยู่กับสัตว์อย่างช้างหรือลิงที่รู้หน้าที่ มีความใส่ใจ กลับนำความสงบสุขมาให้ มากกว่าอยู่ท่ามกลางหมู่ภิกษุที่กำลังทะเลาะกัน ความภักดีของสัตว์พวกนี้กลายเป็นบทเรียนสำคัญเลย ที่ตอกย้ำคุณค่าของการมีกัลยาณมิตร หรือถ้าหาไม่ได้จริง ๆ การอยู่คนเดียวอย่างสงบก็ยังดีกว่า
แล้วสุดท้ายแล้วครับ ภิกษุที่ทะเลาะกันเนี่ย คลี่คลายปัญหากันได้ยังไงครับ กลับมาคืนดีกันได้ไหม
ลงท้ายนี่มาจากแรงกดดันของชาวบ้านเลยค่ะ พวกอุบาสกอุบาสิกาชาวเมืองโกสัมพีนะคะ เขาทนเห็นพระสงฆ์แตกแยกกันไม่ไหว ก็เลยพร้อมใจกันแสดงจุดยืนเลย คือไม่ต้อนรับ ไม่ใส่บาตรไม่ให้ความเคารพเหมือนเดิมทำให้ภิกษุทั้งสองกลุ่มอยู่ลำบากมากค่ะ สุดท้ายก็เพราะความเดือดร้อนเรื่องปากท้องนี่แหละค่ะ ก็เลยต้องยอมหันหน้ามาคุยกัน คืนดีกัน แล้วก็พากันเดินทางไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าที่เมืองสาวัตถี เพื่อไปกราบขอขมา ตอนนั้นก็คงรู้สึกละอายใจกันน่าดูนะคะ
เรียกว่าบทเรียนมาในรูปแบบของความยากลำบากจริง ๆ นะครับ
ถูกต้องค่ะ แล้วพอภิกษุเหล่านั้นสำนึกผิดแล้ว พระพุทธเจ้าก็ได้ประทานพระคาถาสำคัญเป็นการปิดท้าย ซึ่งสรุปใจความของเรื่องนี้ไว้เลยว่า ปะเรจะนะวิชานันติ แปลง่ายๆก็คือ คนส่วนใหญ่มักไม่รู้ตัวหรอกว่าการทะเลาะกันเนี่ยกำลังทำลายหมู่คณะให้พังพินาศไป แต่คนที่มีปัญญาย่อมจะตระหนักถึงภัยตรงนี้แล้วก็พยายามระงับข้อพิพาทนั้นซะ ความสงบสุขถึงจะกลับคืนมาได้ ก็เป็นการเน้นย้ำนะคะว่า การรู้เท่าทันตัวเองกับผลของการเลือกที่จะขัดแย้งต่อ หรือจะหันมาปลองดองเนี่ยมันต่างกันมากจริงๆ
เป็นบทเรียนที่สำคัญมากเลยนะครับ ความขัดแย้งที่ดูเหมือนเล็กน้อย ถ้าเราปล่อยให้ทิฏฐิมันนำหน้า ขาดสติ ขาดปัญญา ก็อาจจะเผาทำลายทุกอย่างได้จริงๆ ในขณะที่ความสามัคคี การให้อภัย มันมีค่ามากๆ
ค่ะ ก็น่าคิดต่อนะคะว่า ในชีวิตประจำวันของเราท่านๆเนี่ย มีความขัดแย้งเล็กๆ น้อยๆ แบบไหนบ้างที่อาจจะรอการคลี่คลายด้วยการรู้เท่าทันตัวเอง และการเลือกเส้นทางของความสงบแบบนี้ การตระหนักถึงผลเสียที่มันตามมาจริง ๆ อย่างที่ภิกษุชาวโกสัมพีเจอ คือลำบากคนอื่นเสื่อมศรัทธาเนี่ย มันจะเป็นแรงผลักดันให้เราพยายามคืนดีกัน ได้เร็วขึ้น จริงใจมากขึ้นหรือเปล่า อันนี้น่าเก็บไปคิดต่อค่ะ